สวัสดีค่ะ มาพบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee นะคะ ในปัจจุบันนี้ Digital Disruption เนี่ยก็มาสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคม และก็วิถีชีวิตอย่างมากมาย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เกิดจากเทคโนโลยีดิจิทัลที่เข้ามาพัฒนาให้เกิดธุรกิจใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ และที่สำคัญทุกคนก็ต้องปรับตัวให้ทันกันกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ล่ะค่ะ วงการการศึกษาเองก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณครูถือเป็นกลไกสำคัญที่จะถ่ายทอดความรู้แล้วก็พัฒนาเยาวชน การอบรมคุณครูในเรื่องของ Coding STEM ศึกษา แล้วก็ IoT หรือว่า Internet of Things เพื่อให้เป็นคุณครูยุคใหม่ แถมสร้างคุณครูไอดอลมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยต่อไป จึงได้เกิดขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา เอิญก็ได้ไปเป็นพิธีกรงานเปิดตัวโครงการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อคุณครู depa Teacher Boost Camp ที่จัดงานกันแบบ New Normal ผู้ร่วมงานทุกคนต่างอยู่กันคนละที่ทั่วไทย และมาร่วมงานกันผ่านทางออนไลน์ค่ะ โครงการนี้มีประโยชน์แล้วก็น่าสนใจมากๆ เอิญเลยเก็บบรรยากาศแล้วนำมาเล่าให้ฟังกันค่ะ โดยทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ depa ก็มีหนึ่งภารกิจหลักในการพัฒนาทักษะดิจิทัลให้แก่บุคลากรของประเทศไทย จึงได้จัด depa Teacher Boost Camp ขึ้นมา โดยโครงการนี้ก็จะมีเวิร์กช็อปแบบออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ด้านดิจิทัล ให้กับคุณครูระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษา สามร้อย ท่านทั่วประเทศไทย ให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น มีความรู้ที่ทันต่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยี โดยมุ่งพัฒนา สาม ทักษะก็คือ Coding หรือวิทยาการคำนวณ เพื่อนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆ ทักษะที่สอง สเต็มศึกษา ก็คือการบูรณาการข้ามกลุ่มสาระวิชาได้แก่ S ซึ่งก็คือ Science หรือวิทยาศาสตร์ T Technology E Engineering หรือวิศวกรรมศาสตร์ และ M Mathematics หรือคณิตศาสตร์ โดยใช้ฐานคิดของ STEM ร่วมกันกับการ Coding ค่ะ และทักษะที่ สาม เรียนรู้การใช้ IoT หรือว่า Internet of Things ก็เพราะว่าทักษะทั้ง สาม นี้ถือเป็นทักษะสำคัญของคนยุคดิจิทัล และเพื่อให้คุณครูกระตุ้นและอำนวยความสะดวกในการเรียน เพื่อส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ และในโครงการนี้ยังมี Reality เฟ้นหา สิบสอง คุณครูไอดอลจาก สิบสอง โรงเรียนที่ได้รับคัดเลือก สู่การถ่ายทอด The Teacher Idol สิบสอง Inspiration Series ซีรีส์ที่สร้างแรงบันดาลใจ สิบสอง เรื่องราว พร้อมส่งต่อความรู้ผ่านกิจกรรม Teacher Boost Camp The Coding Idol พัฒนาทักษะ Coding กับคุณครูไอดอลใน สี่ ภาคทั่วไทยค่ะ
จุดประสงค์เนี่ยโครงการ Coding เนี่ยเราพูดกันมาใน depa เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ นะครับตั้งแต่ตอนเกือบเริ่มตั้งสำนักงานเลยนะครับก่อนที่จะมี
จริงค่ะ ค่ะ
คนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคำว่า coding ตอนนั้นเนี่ยเราก็บอกเอ๊ะคำว่า coding เนี่ยเราก็ launch โปรแกรมขึ้นมาเรียกว่า Coding Thailand ประสงค์ในการทำงานเนี่ยจะทำไงดีให้เด็กไทยเนี่ยมีทักษะความรู้ใหม่เหมือนกับสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยหรือคุณตอนเด็กๆเราเรียนสายวิทย์เนี่ยก็ต้องมีฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะรวมสายศิลป์คือภาษาอังกฤษไปด้วยบ้างแล้วแต่นะครับ
อืม
นี่เราก็รู้ว่าทักษะใหม่ที่เด็กไทยต้องปูพื้นฐานตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยน่าจะมีเรื่องของภาษา coding นะครับซึ่งจะไปต่อยอดเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นการใช้งานด้านอื่นต่อยอดเยอะแยะเลยบางคนไปเรียนเพิ่มเติมเป็นภาษา
อืม
C หรือไปเขียนในภาษา Python ก็ใช้มาจากการเรียนโค้ดเท่านั้นนะครับ เราก็บอกว่าตอนช่วงเริ่มต้นเลยเนี่ยผมเรียนท่านผู้เข้าร่วมว่าตอนปี หกสิบเอ็ด นะครับเราก็พยายามนั่งทำ localize ว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีหลักสูตรพวกนี้ในการสอนแล้วสำเร็จ
อืม
หรือยังหรือใครทำได้ดีบ้างนะก็กลายเป็นว่าไปพบที่เรียกว่า
ค่ะ
code dot org ของ หนึ่งองค์กรที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับที่ได้รับการ donate จาก Microsoft นี่แหละ
ค่ะ
เราก็บอกให้งั้นเราบอกเออไปคุยกับเบอร์หนึ่งเขาแล้วเขาก็บินมาเมืองไทยเอางี้เราร่วมมือกัน localize ทักษะความรู้ know how ของ code dot org เนี่ยมาใช้สอนโรงเรียนก่อนนะครับ
อืม
ก็ในปี หกสิบสอง เนี่ยเราก็เริ่มทำนำร่องไปร่วมมือกับมหาวิทยาลัย ก็ทำไปประมาณสักสองร้อยโรงเรียนเนี่ยนะครับก็ให้โรงเรียนนั้นมีการปรับปรุงห้องเรียนมีเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็พอเรารู้ว่าเออวิชาการอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นปี หกสาม หกสี่ เราเริ่มวางพื้นฐานใหม่ว่าเอางี้ให้โรงเรียนต่างๆสมัครเข้ามาแล้วมีส่วนร่วมด้วยจะได้รู้สึกว่าการพัฒนาหลักสูตรนี้เนี่ยมันมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับแล้วก็เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็เลยกลายเป็นโครงการนี้ขึ้นมา
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพลยังได้เล่าให้ฟังถึงโครงการ depa Teacher Boost Camp ด้วยนะคะ ว่าถ้าหากเราพุ่งเป้าไปที่ตัวเด็กนักเรียนอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ เพราะตัวครูผู้สอนสำคัญไม่แพ้กันค่ะ ถ้าเด็กนักเรียนมีความรู้ มีทักษะดิจิทัล คุณครูยุคใหม่ก็ต้อง upskill ทักษะดิจิทัลให้ทันโลกอนาคตเช่นกัน กิจกรรมนี้คุณครูก็จะได้เข้าใจเรื่องวิทยาการคำนวณหรือว่า coding คืออะไร และสามารถนำไปต่อยอดเองได้ด้วยค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมที่สร้างการหาคุณครูที่เป็นครูไอดอลของการสอน coding ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแข่งรถโชว์ด้วยเข้าใจว่าเขาแบ่งเป็นภูมิภาคทั้งหมดสี่ภูมิภาคตามระยะเวลาภาคกลาง
อืม
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เนี่ยจะมีการอบรมคุณครูนะครับก็เป็นภาคละประมาณสองวันนะครับแล้วก็ภาคอีสานเนี่ย ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับแล้วก็ภาคใต้ สี่ถึงห้า กันยายนภาคเหนือก็ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายนหลังจากนั้นเนี่ย ยี่สิบ กันยาถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยเขาจะมีการสร้างเรียกว่า สิบสอง ไอดอลขึ้นมาที่เกิดขึ้นจากการคัดเลือกคุณครูที่เข้ามาอบรมนะครับแล้วก็จะมีการโรดโชว์กันกิจกรรมเหล่านี้หลักๆเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผมเชื่อว่าวัตถุประสงค์หลักๆแล้วเนี่ยเมื่อมีเขาเรียกว่าไอดอลเกิดขึ้นในวงการเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะกลายเป็นไอดอลหลายๆคนแหละแล้วเด็กๆที่ไม่ได้อยู่เฉพาะในโรงเรียนที่ สร้างเป้าหมายไว้ สองร้อย คนก็สามารถเข้าถึงการเรียนการสอนของคุณครูได้ ซึ่งมันจะเป็นโอกาสในการที่ทำให้บุคลากรเหล่านี้เนี่ยไปเป็น mechanism สำคัญของการขับเคลื่อนประเทศ พี่เชื่อว่าหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาสร้าง human capital ก็คือเขาเรียกว่าทรัพยากรทางด้านบุคลากรที่มีทักษะความรู้แบบ expertise หรือเป็นระดับ professional เนี่ยตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยเราคนละไม้คนละนิดคนละมือไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษากระทรวงอุดมศึกษา หรือแม้แต่กระทรวงดิจิทัลผมว่าถ้าทำเพื่อประชาชนคนไทย แล้วทำให้ทักษะความรู้เหล่านี้เพิ่มมากขึ้น ดีกับประเทศไทยในระยะยาวแน่นอนนะครับ
แล้วเนื้อหาที่คุณครูจะได้เรียนกันเพื่อบูสต์ศักยภาพของคุณครูที่ร่วมโครงการมีอะไรกันบ้าง ต้องถามผู้ที่เป็นทั้งผู้สอนและผู้ร่วมออกแบบเนื้อหาในหลักสูตรกันเลยค่ะ อาจารย์โบคะ ให้อาจารย์โบเล่าให้ฟังเลยดีกว่าว่า หลักสูตรที่ใช้ในการอบรมของโครงการนี้เนี่ยนะคะ มีไฮไลท์ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็หลักสูตรของเรานะคะในช่วงสองวันก็จะออกแบบเป็นทั้งหมด unit นะคะ unit แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการนำเข้าสู่ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มีความหมายและความสำคัญดังที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวไปนะคะว่าจะช่วยผลักดันนะคะตัวของนักเรียนเราเนี่ยได้อย่างไรนะคะใน
อืม
unit ที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ STEM Project Based นะคะ Learning using IoT ค่ะนะคะ STEM
อื ม
พี บี แอล using IoT ซึ่งเป็นการจับสามประเด็นเนี่ยมาเข้าร่วมด้วยกันโดยการใช้ STEM Project นะที่เน้นเรื่องการเชื่อมโยงบริบทนะคะอาจจะเป็นส่วนตัวนะคะสังคมเศรษฐกิจหรือสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็พ่วงเข้ากับคนที่ใช้
ค่ะ อืม
IoT นะคะในสองวันนี้เราจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าสู่การพัฒนานะค่อยอย่างค่อยเป็นค่อยไป หลังจากนั้น unit ที่สามเนี่ยเราจะใช้เรื่องของเซนเซอร์นะคะซึ่งเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะคะเป็นตัวอย่างของการใช้ Project STEM เนี่ยที่ใช้เรื่องของ Coding มาตรวจสอบนะสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็ unit สุดท้ายที่อาจารย์พงศธรได้เข้ามาร่วมกับเรา ซึ่งท่านเป็นมือหนึ่งด้าน IoT นะคะก็
อืม
จะเป็นลักษณะของการนะคะใช้ IoT เนี่ยมานะคะเพื่อทำให้ตัวของ Microcontroller แล้วก็เซนเซอร์เนี่ยสามารถที่จะส่งข้อมูลไปยังแอปพลิเคชันในโทรศัพท์หรือใน device
และการอบรม depa Teacher Boost Camp ก็ได้เริ่มขึ้นครั้งแรกในภาคกลางแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยก่อนการอบรม ดรรัฐศาสตร์ กรสูตร รองผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ depa ก็ได้เข้ามาทักทายพูดคุยกับคุณครูกันก่อนเริ่มการอบรมด้วยค่ะ
ผมยอมรับนะครับว่าวันนี้การสอน coding เนี่ยยังถือว่าเป็นสิ่งใหม่ในบ้านเราอยู่ ทั้งกับตัวเราเอง ทั้งกับลูกศิษย์ของเรา แต่ผมก็มีความเชื่อว่าอีกไม่นานหรอกครับ ถ้าเราพัฒนาตัวเอง สอนให้มากขึ้น ในอนาคตอันใกล้การสอน coding ก็จะเป็นการเรียนการสอนปกติ เหมือนกับที่เราสอนภาษาอังกฤษ สอนคณิตศาสตร์ ดังนั้นช่วงแรกอาจต้องช่วยกันออกแรง ช่วยกันศึกษาอีกนิดหนึ่งนะครับ และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการในวันนี้นั้นจะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นประโยชน์กับท่าน ในการเพิ่มทักษะในการสอน coding ให้กับลูกศิษย์ของท่านนะครับ
เมื่อเริ่มการอบรม วิทยากรทั้งอาจารย์โบ อาจารย์ยอด และอาจารย์ริน ก็ได้นำความรู้และประสบการณ์มาถ่ายทอดกันแบบจัดเต็ม พร้อมมีเกมสนุกๆ คลายเครียดกันก่อนเข้าบทเรียนด้วยค่ะ และคุณครูผู้ร่วมโครงการก็ได้เรียนรู้เรื่องการออกแบบโครงงาน STEM ร่วมกับ Coding การออกแบบโครงงาน STEM โดยใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์และพื้นฐานการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์ KidBright การใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์ร่วมกับไมโครคอนโทรลเลอร์ร่วมกับการแจ้งเตือนไปยังไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ และถึงจะเป็นการเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom แบบ New Normal แต่คุณครูก็ได้ทดลองทำโครงงานกันจริง ๆ อย่างเช่นการทำระบบตรวจวัดคุณภาพอากาศและแจ้งเตือนไปยังไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้ความรู้ทั้งเรื่อง STEM ศึกษา บวกกับ Coding ในการเขียนคำสั่งต่างๆ บวกกับ IoT หรือ Internet of Things ด้วยค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการเรียนนี้ อย่างเช่นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ KidBright ทีมงานก็ส่งไปให้คุณครูได้ใช้ประกอบการเรียนกันถึงที่บ้านเลยค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าทั้ง Coding STEM ศึกษาและ IoT เหล่านี้ก็คือทักษะที่จำเป็นมาก ๆสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ โครงการนี้ได้พัฒนาทั้งคุณครู และคุณครูก็ได้ไปพัฒนานักเรียน เพื่อการพัฒนากำลังคนในประเทศของเราได้อย่างดีเลยค่ะ แถมยังสร้างคุณครูไอดอลอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจโครงการ depa Teacher Boost Camp รวมไปถึงอยากจะไปอัปเดตความรู้เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Page Coding Thailand by depa นะคะ ส่วนคุณครูท่านไหนที่กำลังหาเกมเสริมทักษะด้าน Coding สนุกๆ ให้กับเด็กๆ ไปประกอบการสอนออนไลน์ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โคดดิ้งไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ